สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะเราก็มาออกกำลังกายกันก่อนนะคะเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงตาเรามีไว้ดูนะคะเอานักเรียนขาลุกขึ้นพร้อมๆกันเลยนะคะขยับร่างกายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเต้นพร้อมๆกันนะคะในเพลงตาเรามีไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูจะสอนจะสั่งเราตั้งใจฟังเราตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูจะสอนจะสั่งเราตั้งใจฟังเราตั้งใจดู นะคะจบไปแล้วนะคะเอาคราวนี้เรามาหยิบหนังสือกันนะคะเอาหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่4นะคะอวัยวะ ในร่างกายนะคะให้นักเรียนนะคะลากเส้นนะคะลากเส้นนะคะจาก เราจะทำพร้อมกันนะคะลากเส้นนะคะคำว่าคิ้วไปหาคิ้วค่ะ ต่อไปนะคะตาค่ะลากไปหาตาเลยนะคะ ต่อไปนะคะมือนะคะมือ นะคะแล้วก็ปาก ต่อไปนะคะผมลากช้าๆได้ค่ะต่อไปนะคะหู นะคะต่อไปค่ะจมูกคราวนี้เรามาที่แขนนะคะแขน แล้วก็นิ้วมือ นะคะแล้วก็ขา แล้วก็เท้านะคะหน้านี้นะคะหน้าที่4ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ คราวนี้นะคะเรามาทบทวนเพลงตาเรามีไว้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตาเรามีไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูจะสอนจะสั่งเราตั้งใจฟังตั้งใจดู นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านนะคะแล้วก็หมั่นทบทวนนะคะหมั่นทบทวนวิชาที่เราเรียนไปแล้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ